สวัสดีครับ พบกับผม MARU กับเกมไลน์วันพีซ เทรชเชอร์ครูซครับ วันนี้อยู่กับผม MARU นะ กับด้านฝึกฝนของนกเป็ดน้ำครับ การู ก็ เข้มงวดครับ ใช้พลังงาน 10 เวทรัน เงื่อนไขของด้านนี้นะครับ ก็คือเพิ่มอัตราการได้สล็อตเนื้อสูงมากมาก ซึ่ง สูงมากๆครับ ใช้เพื่อนเป็นลูฟี่ครับ ทีมตามนี้เลย ไอโอกาสเจอเนื้อสูงแต่ได้กับพลังครับ ในเธอแรกพลังเราจะลด จนหมดเลย เกือบหมด เกือบหมดเหลือนิดนึง โดยมิสเตอร์เทอร์ทีนนะครับ ไอ ตัวเนี้ย หน้ากับอีแรง โอเค เราได้เนื้อเยอะเนาะ เราก็ เพิ่มพลังจากเนื้อครับ ก็จะ เจอสัตว์ต่างๆมากมาย เจอไดโนเสาร์ด้วย สีแดง มีทุกสีครับ แดงเขียวฟ้า ก็ตามสายครับ แดงก็บู๊ เขียวก็ทักษะ ฟ้าก็ไว โอเค ก็มีซาลาแมนเดอร์ดิน หรือเปล่าตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> กิ้งก่ายักษ์ โอเคครับ ถึงบอสแล้ว การู กับผองเพื่อน <laughs> โอเค ใช้พลังงาน 10 ครับ ก็ไม่ยาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วย